ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
บางคน สูญเสียสิ่งมีค่าที่สุดไป บางคนสูญเสียโอกาสดีๆที่ผ่านเข้ามา บางคนสูญเสียความหวัง สูญเสียความรัก บางคน สูญเสียความไว้วางใจ พระสัญญาของพระเจ้าบอกกับเราว่า เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้น เราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย พระเจ้าพระบิดา เวลานี้ลูกขออธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ เผื่อผู้ที่กำลังเผชิญกับการสูญเสีย ลูกเชื่อว่า พระสัญญาของพระองค์มั่นคง และไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเราจะสูญเสียอะไรไปมากแค่ไหน พระเจ้าก็ยังคงสถิตอยู่กับเราเสมอ เราอยู่ในความอุปถัมภ์ของพระเจ้า เราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางการสูญเสีย พระเจ้าจะช่วยนำและกอบกู้เราให้ผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความโหดร้ายนี้ไปได้ พระเจ้าตรัสว่า จงวางใจในเรา อย่าวิตกและอย่ากลัวเลย ลูกจึงขอเชื่อ ขอไว้วางใจในพระองค์ ลูกจะขอเพ่งมองไปที่พระสัญญานิรันดร์ และเชื่อมั่นว่าจะเกิดขึ้นและเป็นจริง ลูกขอบคุณพระเจ้า ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่ง